ในคลิปนี้ผมขอชวนเพื่อนๆ มาเรียนเทคนิคการใช้คำว่า 啊 以前 对 请 อา เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง โขที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงปากที่เปล่งเสียง เพื่อแสดงความรู้สึก อา ที่อยู่ด้านขวาหมายถึงความรู้สึกประหลาดใจ อา เดิมหมายถึงเสียงที่ใช้แสดงความรู้สึก อา ไหลอา มาน่า ชี่อา ไปสิ เผาอา วิ่งสิ โจอา เดินสิ หาวอา ดีนะ ชื่ออา ใช่แล้ว ข้านา ดูนะ เฉียงอา คิดถึงนะ ตอนนี้ผมขอชวนเพื่อนๆ มาฝึกการใช้คำว่า อา กับประโยคเหล่านี้กันนะครับ他跑得多快啊！这个西瓜真甜啊！那里多么漂亮啊！你做的菜真香啊！你们家住在哪儿？啊，好的，我现在就去。啊，这儿的环境多么好啊！ตอนนี้เรามาเรียนเทคนิคการใช้คำว่า 以前 กับ 以后 กันนะครับ อี เดิมแปลว่าคันไถ แต่ในบทเรียนนี้ อี จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำว่า 以前 กับ 以后 เท่านั้นนะครับ เฉียน ประกอบด้วย เท้ากับเรือ หมายถึง เรือที่กำลังแล่นไปข้างหน้า เดิมจึงแปลว่า ก้าวหน้า แต่เฉียน ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ก่อนหน้านะครับ อีเฉียน แปลว่า เมื่อก่อน โฮมาจากภาพขาที่ถูกล่ามจนเดินช้า เดิมจึงแปลว่า ล้าหลัง แต่โฮในบทเรียนนี้จะแปลว่า ภายหลังครับ อีโฮแปลว่า ภายหลังครับ ตอนนี้เรามาฝึกเทคนิคการใช้คำว่า 以前 กับ 以后 กันนะครับ我一个星期以后回来，我保证以后不迟到了。我五点以前肯定会回来。我们看电影以前，先吃个饭吧。我现在是学生，以后想当教师。ตอนนี้เรามาเรียนเทคนิคการใช้คำว่า 对 กันนะครับ 对 เดิมแปลว่า มุ่งสู่ แต่ 对 ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ต่อ กับ 他对我很好，老师对他很满意。这是爸爸对我的要求。感谢您对我们的帮助。
ตอนนี้เรามาเรียนเทคนิคการใช้คำว่าฉิงกันนะครับ ฉิงเป็นอักษรบอกลักษณะเสียง เหยนที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงการพูดขอร้อง ชิงเป็นตัวบอกลักษณะเสียง และยังหมายถึงการพูดขอร้องอย่างชัดเจน ฉิงเดิมแปลว่า ขอครับ大家请随便坐吧。老师请大家回答问题。请你们谈谈自己的爱好。请说说您对这件事儿的看法吧。我的车坏了，请帮我推一下好吗？ผ่านกันไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเทคนิคการพูดภาษาจีนในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใจเจียน